โอเค พร้อมนะ อ่ะ เริ่ม สาม สอง หนึ่ง
มนุสสะ มนุษย์
เดี๋ยว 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 เราต้องบอกก่อน มนุสสะ มนุษย์ อะการังในปุงลิง แจกอย่างปุริสะ ดังนี้ อย่างนี้ก่อน เหมือนคล้ายๆ ว่าเรากำลังจะบอกว่ามนุสสะเนี่ย เป็นกาลังไหน แล้วเอาไปแจกแบบไหน ต้องบอกด้วย ต้องบอกกาลัง เอาใหม่ เอาใหม่ สาม สอง หนึ่ง
มนุสสะ มนุษย์ อะการังในปุงลิง แจกอย่างปุริสะ
แจกอย่างปุริสะ ดังนี้ เอก
วจนะ พหุวจนะ
ปฐมาที่หนึ่ง
มนุสโส
ศัพท์เดิมมาจากมนุสสะ
อะการังในปุงลิง ลงสิปฐมาวิภัตติ เอกวจนะ เอาอะกับสิเป็นโอ สำเร็จรูปเป็นมนุสโส มนุสโส แปลว่า อันว่ามนุษย์
มนุสสา
ศัพท์เดิมมาจากมนุสสะ อะการังในปุงลิง ลงโยปฐมาวิภัตติ พหุวจนะ เอาอะกับโยเป็นอา สำเร็จรูปเป็นมนุสสา มนุสสา แปลว่า อันว่ามนุษย์ทั้งหลาย
มนุสสัง
ศัพท์เดิมมาจากมนุสสะ อะการังในปุงลิง ลงอังทุติยาวิภัตติ เอกวจนะ ลงอังคงอังไว้ สำเร็จรูปเป็นมนุสสัง มนุสสัง แปลว่า ซึ่งมนุษย์ มนุสเส ศัพท์เดิมมาจากมนุสสะ อะการังในปุงลิง ลงโยทุติยาวิภัตติ พหุวจนะ เอาอะกับโยเป็นเอ สำเร็จรูปเป็นมนุสเส มนุสเส แปลว่า ซึ่งมนุษย์ทั้งหลาย
มนุสเสนะ
ศัพท์เดิมมาจากมนุสสะ อะการังในปุงลิง ลงนาตติยาวิภัตติ เอกวจนะ เอาอะกับนาเป็นเอนะ สำเร็จรูปเป็นมนุสเสนะ มนุสเสนะแปลว่าด้วยมนุษย์ มนุสเสหิ ศัพท์เดิมมาจากมนุสสะ อาการันในปุงลิง ลงหิตติยาวิภัตติ พหุวจนะ เอาอะเป็นเอ ลงหิคงหิไว้สำเร็จรูปเป็นมนุสเสหิ มนุสเสหิแปลว่าด้วยมนุษย์ทั้งหลาย มนุสเสภิศัพท์เดิมมาจากมนุสสะ อาการันในปุงลิง ลงหิตติยาวิภัตติพหุวจนะ เอาอะเป็นเอ แปลงหิเป็นพิสำเร็จรูปเป็นมนุสเสภิมนุสเสภิแปลว่าด้วยมนุษย์ทั้งหลาย มนุสสัสสะ ศัพท์เดิมมาจากมนุสสะ อาการันในปุงลิง ลงสะจตุถีวิภัตติเอกวจนะแปลงสะเป็นสัสสะสำเร็จรูปเป็นมนุสสัสสะ มนุสสัสสะแปลว่าแก่มนุษย์ มนุสสายะ ศัพท์เดิมมาจากมนุสสะ อาการันในปุงลิง ลงสะจตุถีวิภัตติเอกวจนะ เอาอะกับสะเป็นอายะสำเร็จรูปเป็นมนุสสายะ มนุสสายะแปลว่าแก่มนุษย์ มนุสสะขังศัพท์เดิมมาจากมนุสสะ อาการันในปุงลิง ลงสะจตุถีวิภัตติเอกวจนะแปลงสะเป็นสัทถังสำเร็จรูปเป็นมนุสสัทถัง มนุสสัทถังแปลว่าแก่มนุษย์ มนุสสานังศัพท์เดิมมาจากมนุสสะ อาการันในปุงลิง ลงนังจตุถีวิภัตติ พหุวจนะทีฆะอะเป็นอาลงนังคงนังไว้สำเร็จรูปเป็นมนุสสานัง มนุสสานังแปลว่าแก่มนุษย์ทั้งหลาย มนุสสัสมาศัพท์เดิมมาจากมนุสสะ อาการันในปุงลิง ลงสมาปัญจมีวิภัตติเอกวจนะ ลงสมาคงสมาไว้สำเร็จรูปเป็นมนุสสัสมา มนุสสัสมาแปลว่าแต่มนุษย์ มนุสสัมหา ศัพท์เดิมมาจากมนุษย์สะ อากาลันในปุงลิง ลงสมาปัญจมีวิภัตติเอกวจนะแปลงสมาเป็นมหาสำเร็จรูปเป็นมนุษย์สัมหา มนุษย์สัมหาแปลว่าแต่มนุษย์ มนุษย์สา ศัพท์เดิมมาจากมนุษย์สะ อากาลันในปุงลิง ลงสมาปัญจมีวิภัตติเอกวจนะเอาอะกับสมาเป็นอาสำเร็จรูปเป็นมนุษย์สา มนุษย์สาแปลว่าแต่มนุษย์ มนุษย์เสหิศัพท์เดิมมาจากมนุษย์สะ อากาลันในปุงลิงลงหิปัญจมีวิภัตติพหุวจนะเอาอะเป็นเอ ลงหิคงหิไว้สำเร็จรูปเป็นมนุษย์เสหิมนุษย์เสหิแปลว่าแต่มนุษย์ทั้งหลายมนุษย์เสภิศัพท์เดิมมาจากมนุษย์สะ อากาลันในปุงลิงลงหิปัญจมีวิภัตติพหุวจนะเอาอะเป็นเอแปลงหิเป็นภิสำเร็จรูปเป็นมนุษย์เสภิมนุษย์เสภิแปลว่าแต่มนุษย์ทั้งหลาย มนุษย์สัสสะ ศัพท์เดิมมาจากมนุษย์สะ อากาลันในปุงลิงลงสะฉัตถีวิภัตติเอกวจนะแปลงสะเป็นสัสสะสำเร็จรูปเป็นมนุษย์สัสสะมนุษย์สัสสะแปลว่าแห่งมนุษย์ มนุษย์สานังศัพท์เดิมมาจากมนุษย์สะ อากาลันในปุงลิงลงนังฉัตถีวิภัตติพหุวจนะทีฆะอะเป็นอาลงนังคงนังไว้สำเร็จรูปเป็นมนุษย์สานัง มนุษย์สานังแปลว่าแห่งมนุษย์ทั้งหลาย มนุษย์สัสมิงศัพท์เดิมมาจากมนุษย์สะ อากาลันในปุงลิงลงสมิงสัตตมีวิภัตติเอกวจนะลงสมิงคงสมิงไว้ สำเร็จรูปเป็น มนุสสัสมิง มนุสสัสมิงแปลว่าในมนุษย์ มนุสสัมหิ ศัพท์เดิมมาจากมนุสสะ อากาลันในปุงลิง ลงสมิงสัตตมีวิภัตติ เอกวจนะ แปลงสมิงเป็นมหิ สำเร็จรูปเป็นมนุสสัมหิ มนุสสัมหิแปลว่า